สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดหัวก็เป็นวัวตัวเมียของพี่โหน่งเลยนะครับนานได้เจอพี่โหน่งนะครับ อันนี้เป็นคู่แม่ลูกเนาะพี่โหน่งเนาะ
ครับ
เท่าไรครับพี่
ลองสามหมื่นแปดครับโก
ครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวที่เท่าไรครับ
ลูกแรกจะมั่งโกงเนี่ย
น่าจะเป็นลูกตัวที่หนึ่ง
ครับหนุ่มจริงครับแม่
ตัวนี้นะ
อ่า
โบ๊ทไหมพี่แบบนี้
โบสครับอย่างเงี้ย
เนาะ
แม่โบสครับแต่ลูกเป็นตัวผู้หน่อย
แม่โบ๊ทขอบหูดำ
ครับ
ข้อขาดำ
จิ๋มดำไม่ต้องกลัว
จิ๋มดำ
<laughs>
หางดำนะครับโบ๊ทครับแบบนี้เขาเรียกว่าโบ๊ท หนังจะดำๆนะครับสามหมื่นเท่าไหร่พี่
ลองสามหมื่นแปดครับโก
ครับผมสามหมื่นแปดพัน
ครับผม
ราคาต่อรองกันได้
ราคาต่อรองได้ครับ
ครับแล้วตัวนี้ละพี่
ตัวนี้ ลองหมื่นสี่พันห้าครับ
ร้องหมื่นสี่พันห้าร้อย
มีลูกแล้วนะภาคลูก <laughs> ครับ
อ๋อพากลูกมานะครับ ผอมสักหน่อย
พร้อมครับหัวเลี้ยง
นี่หรือจะแบบนี้ก็ได้เอาไปเลี้ยงครับผม หมื่นสี่พันห้าอันนี้คู่หนึ่งสามหมื่นแปดลูกตัวผู้ลูกตัวที่หนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วมาข้างหน้านี้
เป็นงัวนาง
วัวนางอันนี้วัวเข้าเรื่อยๆนะครับวัวเข้าขุนเริ่มมากันแล้ว อันนี้โอ้โหนางใหญ่เนาะพี่เนาะ
นี่ครับ ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่แบบเนี้ย
นี่มีไก่สองปีแล้วสิบแปดเดือนไรได้เรื่อยๆโกพร้อมพร้อมผสมแล้วละ
เป็น เนาะเป็นสัตว์ไปเลยเนาะ
ครับ
แบบเนี้ยพร้อมผสมผสมได้แล้ว
อ่าเริ่มแล้วเนี่ยเริ่มจะโค้มเขาแล้วนะครับ
อ่าแล้วแบบนี้แล้วพี่
เนี่ยเหมือนกันครับรุ่นเดียวกันแหละมันโตไม่เท่ากัน <laughs> มีห้าตัวครับ
เหมือนกัน ครับมีกี่ตัวครับชุดนี้ ชุดนี้ห้าตัว
ครับ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ทองคู่นี้ทองคู่หมอมนะโกเนี่ยเนี่ยเนี่ยทองทั้งคู่เลยครับเนี่ย
เอาสามตัวนี่ยังไม่ท้องนะแต่สองตัวนี้ท้องแน่
ครับ ครับ เป็นพ่อ
นี่ พ่อคุ้มฝูงไหม
ครับ ครับ
เท่าไหร่ครับ
ลองตัวละสองหมื่นสองพันห้าโกห้าตัวนะครับ
ยี่สิบสองห้าร้อย
ครับผมราคาคุยกันได้
ห้าตัวนะครับ
ครับ
ยี่สิบสองห้าร้อยห้าตัวมาต่อรองกันได้
อ่า
แล้วโอ้โห
ตัวนี้ตัวนี้เป็นแม่งัวแล้วเคยมีลูกมาตัวแล้วตัวเนี้ย
โตจริงเนาะ อ่าอ่าอ่า
นี่นั่นงัวนางทั้งนั้นครับ
ครับผมคู่นี้มันเป็นแม่งัวแล้วใช่ไหม
อีตัวนี้ก็ยังเป็นนางครับ
ตัวนี้เออตัวนี้เป็นนางอยู่มีแม่งัวตัวเดียว
ครับ ครับผม
ครับ ถ้าเอาคู่ท้องแล้วพี่คู่เนี้ยเนี่ย
โกทองก็คุยแยกกันคุยเอาเงี้ยครับโก
ครับโทรมาหาพี่โหน่งนะพี่น้องนะ
อ่าถ้าเอาคู่เดียวก็ได้ครับคุยกันเอาแล้วถ้าแยกไอ้คู่ทองก็อีกราคานึงนะโกเนาะอ่า
ครับ อ่า ประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ลองถ้า ลองตัวละสี่พันห้าครับ
อ๋อถ้าเอาคู่ท้อง
อ่า
สี่สองหมื่นสี่พันห้าสี่หมื่นเก้า
ครับสี่หมื่นเก้า
ต่อรองได้คู่นี้นะครับ
ต่อรองได้คุยได้ครับถ้าเอาคู่
ท้องแน่นอน
ครับผม
วันป่องแล้วเนี่ย นี่มาคุยกันได้ครับผม
ถ้าลองราคาลองยกเลยตัวละสองหมื่นสองพันห้า
ครับ ครับเบอร์โทรครับพี่
เบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหกแปดเก้าเก้าครับ
ครับโทรมาสอบถามได้เลยครับมาต่อรองกันแต่ถ้าจะให้ไปส่งแล้วรับเงินปลายทางนี่ขอมาจำมากๆหน่อย
ครับ ครับผมถ้าไกลๆถ้าใกล้ๆไม่มีปัญหาครับ
<laughs>
<laughs> ในเขตจังหวัดตากสุโขทัยนี่ได้ถ้า
เออ
ข้ามจังหวัดไปไกลๆแล้วก็
ครับ <laughs> ขอมาจำมากๆหน่อยกลัวลงแล้วไม่เอา กลัวตีกลับ
<laughs> ครับ
นี่ครับแต่ของรับประกันได้ครับผมมาเช็คมาดูกันได้
ครับมาดูด้วยตัวจริงก็ได้ <laughs> ของมาตรฐานไม่ต้องกลัวครับ
หรืออยากจะซื้อก็มาดูด้วยตัวจริงเลยมาเลยครับ ครับผมแล้วหัวนางชุดนู้น
นางครับผม
ชุดเล็กนู่น
จุดเล็ก
<coughs> มีนางสวยเนาะ
ครับมีหนัง
มีนางเล็กสวยๆนะครับเชื้อดีๆมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว โดยประมาณ
มีตัวผู้ตัวเนี่ย
อ๋อตัวผู้หนึ่ง
เอ๊ะตัวผู้เขาเอาออกไปยังยัง
มา ตัวเมียทั้งหมดนะสรุปแล้วตัวเมียทั้งหมด
ครับตัวเมียมดเลยโก
โอ้โหตัวนี้สวยดีครับ
ตัวละหมื่นก็กว่าครับ
หมื่นเท่าไหร่ครับประมาณ
มันมีคู่โต มีตัวโตตัวเดียวนี่จะแพงหน่อยนะโก
ตัวไหนพี่
ตัวโตเออเนี่ยตัวนั้นนะครับตัวใหญ่ก็เขาอะ
ตัวไหนนะ ตัวไหนใหญ่ตัวแดงเนี้ย
ตัวนู้นครับเออนู่นนู่น
อ๋อตัวนู้นเท่าไหร่พี่
ครับ ตัวนู้นลองหมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดพันอันนี้เล็กอะ
ครับ นี่เล็กนี่หมื่นหน่อยๆครับหมื่นสองครับ
หมื่นสอง
นะ
แดงเนี่ย
พวกนี้ตัวละหมื่นห้ามังโกสี่ตัวนะครับ
สี่ตัวหมื่นห้า
ครับ
ตัวละหมื่นห้า
ครับผมราคาลองนะครับคุยกันได้
ราคาร้องครับ มาคุยมาต่อรองกันได้
หัวปล่อยเลี้ยงปล่อยทุ่งได้สบายครับ
ครับผมเชื้อดีๆทั้งนั้นเลย
อ่าเชื่อดีครับมีสิดือทุกตัว
โอเคครับผม สนใจวัวตัวเมียมาหาพี่โหน่งนะครับ
เอา
ของลุงทันบวบมีครับ ในนี้มีกี่ตัวครับชุดนี้เลย
นี่ชุดนี้มันมีสิบสามตัวแล้วมันมีเลขสี่ตัว
ครับ มีเล็กสักสี่
เออ
มีตัวไหนเล็กนี่ไหม
นี่นี่เลขนี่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 
หนึ่ง ตัวนี้ด้วยไหม
สามนะเออนั่นใช่ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย
สอง สามตัวนี้
เออ สีอย่างตัวนั้นทัดทัดไปแถมบ้างละ
สี่หาไม่เจอสี่หาไม่เจอ
สีมันมีสีแล้วมันเท่าจนเท่าของนั้นเลย
ครับ ครับ สีตัวนี้ลองเท่าไหร่ครับ
สีตัวจะเอาตัวละสามพันลองสามพันอะเหมือนสามอะ
หนึ่งหมื่นสามพัน
เออลองอะ
สี่ตัวนะคูณสี่เข้าไปนะพี่น้องนะ
เออ
หนึ่งหมื่นสามพันคูณสี่ครับ
แล้วก็พวก
อ่าแล้วก็พวกโตๆนี่
พวกตัวตัวตัวละ มันก็นั่งเหลือนั่นอีกเก้าตัวสิบสาม
อ้าว ลุง ถือไม้
สิบสามเนาะ
ครับสิบสามออกไปสีแล้วเหลือเก้า
สิบสามตัวออกสีเหลือเก้าเก้าทยกแล้วก็เอาตัวละ เอาห้าลองห้าพัน ลองห้าพันสามแล้วไม่ต้องไปห้าพันห้าเพราะมีหกพันกว่ามีสองตัวสามตัว
เหมือน อ้าวหมื่นห้าพันสามพวกนี้
เออ เออรุ่นโต
ครับรุ่นโตครับ
โตทั้งนั้นแหละ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับลุงทัน
อย่างนี้จะไม่ประมาณ ห้าเดือนหกเดือนห้าเดือนห้าเดือนแล้วเนาะ
ครับผม
นั่นแหละพวกแรกก็จะสี่เดือนพวกแรกจะ
ครับผม
สี่เดือนสี่เดือนนี่นะรู้เนี่ย
ครับพวกนี้ประมาณสี่เดือนนะครับ
อืมเนี่ยนี่นี่ไหมนี่ฮะ
เนี่ย ใช่ไหมเอาให้ดี
หนึ่ง สองสามสี่เลยมั้งเนี่ย
ครับ
หนึ่งสองสามสี่เลยเนี่ย
หนึ่ง สองสามตัวหันท้ายนี่แล้วก็สี่ตัวนี้
เออตัวนี้เห็นไหมเนี่ยเออเนี่ย
นี่ตัวเล็กนี่นะตัวละหมื่นสาม
หนึ่งสองสามสี่เลยเนี่ย มันมีสี่อย่างนี้ตัวนึงเนี่ย
ครับผม อืม ที่เหลือเก้าตัวก็หมื่นห้าพันสาม
เออแดงนี่แดงคูนึง หนึ่งสอง
หมื่นห้าพันสามเนาะ
เออสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว
คูณเก้า สูงเมตรสิบห้าถึงเมตรยี่สิบครับส่วนสูงนะครับ
เก้าตัว นี่ใหญ่เนี่ยตัวนี้ตัวน้อยเนี่ย
ครับตัวโตก็มีครับ
ตัวนี้ดี ตัวนี้ก็ไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย
อืมอืม ลำดีอายุดีใช้ได้
ลำนี้
เอาแล้วนะชุดนี้จบแล้วนะ
จบไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เปิดไปแล้วเรามาดูตัวอย่างคู่เล่นี้
โอ้ยคุณเล่ก็ขายสมมติเออ
คู่ชาโรเล่นี้
นี่ คุณเล่ขายไป ขายสามหมื่น ที่ขายสามลงไปส่งก็โดยสามหมื่นสามพันห้านะ
สามสิบสามห้าร้อยสองตัว
เออ
ขายแล้ว
ขายแล้วเนี่ยเออ
สามสิบสามห้าร้อย
นี่ก็ซื้อประจำ
หารสองไปนะพี่น้องนะเป็นชาโรเล่แต่นี่เป็นเล่มันอันนี้เป็นเล่
เราเลย
เมื่อก่อนเท่าไหร่แบบนี้ลุง
นี่สี่หมื่นกว่า สี่หมื่นกว่าก็ของมันแพงโอ้
<laughs> เออ
เออนี่สี่หมื่นไม่ต่ำสี่หมื่นสี่สี่หมื่นห้าอะไรเงี้ยอืม
เออเมื่อก่อนนะคู่หนึ่งสี่หมื่นสี่สี่หมื่นห้าได้แน่
อืม อืม แพงก็ คูละหมื่นกว่าแล้ว
<laughs>
ไงก็คูหมื่นกว่าเออ
ครับไปข้องนู้นครับลุงโตอีกหน่อย
ไปเขา เออเอา เออเขาก็ไปเขาก็ ข้ามตรงนี้ละพอ มันมีข่าวตัวนู้นน่ะ
ครับ แดงกี่ตัว
นั่นก็แดงหมดอะแดงแดงเหลืองๆมีแดงมีอุ้ย เอาพวกเขาก่อน
เอาขออนุญาตเข้าก่อน ดูครับ ดูครับหัวล้นๆ
หัวโรนทั้งนั้น มันจะเอาตัวละหมื่นเก้าลองอ่ะ
กี่ตัวครับ
สิบเจ็ด เนี่ย
สิบเจ็ดมีข่าวตัวเดียว
สิบเจ็ดมีเมื่อมีข่าวมีมุกตัวเดียวเนี่ย
เออก็แดงสิบหก
เออ
ข่าวนี้ก็คุ้นดีเสียด้วย
ไม่ถึงกับเปรี้ยวนะใช่ไหม
ดูสูงนะเมตรยี่สิบห้าแน่นอนเพราะเมตรยี่สิบมันเกินไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ หมื่นเท่าไหร่
อย่างนี้หมื่นเก้าลองหมื่นเก้า
หมื่นเก้าพัน
คัดได้เลยเลือก
คัดได้มาเลือกเอา
เอาหมดเออเอาตัวไหนก็ได้เออ
ตัวนี้โต
โตนะเออ
แดงทั้งนั้น
แรง มันถูกกว่าก่อนนี่ก่อนนี้อย่างนี้ฮะไม่มีสามสองหมื่นเออ
<laughs>
สองหมื่นสี่สองหมื่นห้าวะเออ
เออใช่ใช่ตอนช่วงราคาวัวดีๆอ่ะ
เออ
อืม
เนี่ยอย่างตัวนี้อย่างเงี้ยฮะเออ
เออครับ
ไปสามสองหมื่นห้าสองหมื่นหก
ครับ
แต่นี้มันราคามันลงมา
อืม สรุปไม่ถึงสองหมื่นนะครับวันนี้ของลุงทันมาไม่ถึงสองหมื่นสักตัว
ไม่ถึงสองหมื่น เนี่ย
มาเลย
มาต่ออีกได้นะไม่ใช่นะทีนี้
เออ ไม่ใช่ว่าจะขายเลยนะต่อรองได้ด้วย
ดูตัวเล็กตัวโต เออ
มาเลือกเอา
มันมีซื้อมามันราคามันมารวมแล้วมัน
อืม
ถ้าถูกน้อยบางคนก็จะซื้อยกบางคนก็ซื้อแยกกันตามใจ
ครับผม นี่
ตัวอะไรไม่ชอบก็ไม่ต้องไป
ไม่ชอบไม่ต้องเอาไป มีบริการ
บริการ
อะไรบ้าง
ถ้าอยู่ใกล้ๆตามนี่ก็ส่งนะถ้าอะไรต้องไกลๆกันนะถ้าไกลๆไม่ไปส่งเพราะ ค่าน้ำมันมันแพง
ครับ ถ้าไกลๆเขาจ้างรถไปเองเด้อ
เออกำไรตัวสองร้อยร้อยหมด
<laughs> แทงสะพายให้ไหม
สะพายแทงให้เออเรียบร้อยวางฝาพยาน
ครับ ถ่ายพยาธิด้วยไหม
พี่เออ
นี่ครับ สนใจมาดูเลยนะครับข้อของลุงทันนะครับ
ใจมันดูเลย
ณ วังประจบครับ มาได้เลย มาได้เลยออกได้ตลอดเวลา
เอาได้เลย
กราบขออภัยเป็นอย่างสูงครับผม ขายแล้วนะ พี่โหน่งขายแล้วคู่ท้อง ร้อง สี่หมื่นเก้าพัน ขาย สี่หมื่นเจ็ดพัน ไปแล้วครับผม คนเลี้ยงมาซื้อไปเลี้ยงนะครับ คู่ท้องครับ ท้องแน่นอน ไปอยู่ที่บ้านน้ำดิบนะครับ ไปซะแล้ว คนอยู่ใกล้เขามาซื้อแล้วครับผม พี่น้องทาง YouTube เราไม่ทันนะ <laughs> สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับคู่นี้ ที่ว่าพี่โหน่งร้อง สี่หมื่นเก้าพัน นะ ท้องแน่นอนครับ ไปแล้วครับผม ปิดการขายแล้ว สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับ ท้องครับผม ข้อนี้ของเสี่ยโป้นะครับ กี่ตัวนะ
ยี่สิบเอ็ดตัวครับ
ครับ ราคา
ตัวละหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
โอ้โห
คัดได้แยกได้ทุกตัวครับ
เต็มคอกเลยครับเอาไล่ให้ดูหน่อย ไล่หน่อย กระจายให้ดูหน่อยครับ เป็นตัวอย่างคัดได้แยกได้ ยกได้ยิ่งดีเลยเปิดได้ยัง
ไปเปิดท้ายเปิดท้ายเปิดท้ายจะได้คัดไป
เออ ไล่โชว์ตัวกันครับ หมื่นเก้าพันห้า ยี่สิบเอ็ดตัว อืม มาเลือกเอาเลย เดี๋ยวกำลังกำลัง เปิดประตูนะ รอเดี๋ยวนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะไล่ให้ดู ว่ามีรุ่นไหนแบบไหนบ้าง อันนี้เป็นราคาเดียวกันเลยครับ คัดได้แยกได้ตามใจคนซื้อ เอาประมาณนี้ไล่ไปแล้ว โชว์ตัวไปแล้ว อืม อืม นี่ครับ
ปาไปไล่นู้นออกมาดิ
มาดูครับ อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณปีหนึ่งครับ
หนึ่งปีได้แล้วครับผมอายุดีแล้วนี่ นี่ครับ เลี้ยงตัวให้ดูเลยพี่น้อง ชอบแบบไหนก็มาเลือกเลยครับหมื่นเก้าพันห้า
ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้า
ยี่สิบเอ็ดตัวครับพร้อมให้เลือก นี่ อายุดีนะครับอายุไม่ต้องพูดถึงอายุดีแน่นอน ประมาณนี้ครับฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งนี้ตัวละหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าพันครับ กี่ตัว
สี่ตัวครับ
สี่ตัวหกหมื่นมาเลือกเอา รุ่นเล็กครับสี่ตัวหกหมื่น นี่นะสี่ตัวหกหมื่นนะอายุวัวประมาณเท่าไหร่
ครับ
อายุประมาณ
ประมาณแปดเดือนครับ
แปดเดือนได้ ผมผอมอายุดีๆครับผมไม่ต้องกลัวไปเลี้ยงไปโตแน่ โตแน่นอนครับ แล้วมีงัวอะไรอีกนะ
มีพ่องัวแล้วก็งัวนางครับ
ไปเดี๋ยวไปดูพ่องัวกับวัวนางนะครับ อันนี้ยี่สิบเอ็ดตัว ไป นี่เลี้ยงแถวให้ดูเลยพี่น้องไล่ให้ดูก่อน เดี๋ยวเราไปดูทรงพ่อวัวกันนะครับ
เฮ้ย
แล้วก็วัวนางของเซโป้ นี่ ดูเอาพี่น้อง เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าสามศูนย์สามเก้าเก้าสองแปดสองครับ
ครับผมสนใจโทรหาเสี่ยโป้ได้เลยครับอยากได้ชุดไหน ไปเดี๋ยวไปดูพ่อวัวกันนะครับ มาครับทรงพ่องัวตัวนี้ครับ ใส่ขลุมใส่กระดิ่งให้เรียบร้อยแล้วอายุวัวประมาณเท่าไหร่
งัวประมาณปีหนึ่งเหมือนกันครับ
อายุประมาณหนึ่งปีครับหล่อๆครับแบบนี้ร้องไว้ที่
ลองไว้ที่สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้านะครับอายุวัวประมาณหนึ่งปี
ราคาต่อรองได้ครับ
ต่อรองกันได้มากันเลยนี่ คุณนะครับกินเก่งครับ นี่ข้อขาดำครับลูกไข่ก็ดำเหมือนกันนะครับ นี่ขอบใบหูดำครับโบทแน่ นี่อนาคตพ่อวัวครับอยากได้ไปก่อนไปเลี้ยงเอาตัวนี้ไปเลยครับร้องสองหมื่นห้าพัน
ครับ
ครับผม ไปตัวเมีย
เดี๋ยวให้พี่ยุ้ยถ่ายกันนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปตัวเมียพี่เอื้องวัวหล่อครับมากี่ตัวครับสวัสดีครับมากี่ตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาสิบห้าตัวค่ะ
ครับผมแล้วขายไปแล้ว
ค่ะ ขายไปสองตัวเมื่อกี้ค่ะเอฟซีตัวกับ
สองสองตัว
เอฟ ซี ขาประจำค่ะ
ขาประจำมาซื้อไปสองครับ
ค่ะ
อ่าชุดนี้สิบสามตัว
อันนี้ลองยกไว้ตัวละสองหมื่นพันเจ็ดค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
งัวประมาณเก้าเดือนถึงสิบเดือนค่ะ
ครับผมนี่ล่ำๆเลย ในนี้มีสีขาวตัวเดียว
ค่ะ อันนี้จะเป็นสีแดง
นี่แดงล้วนๆครับตัวนี้หัวโล้น
สีแดงค่ะ อายุดีค่ะโก
อายุดีแน่นอน สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยคูณสิบสามไปนะพี่น้องนะ
ค่ะ ต่อได้ค่ะโก
ต่อรองได้ด้วย
ถ้าอยู่บริเวณตากสุโขทัยพิษณุโลกส่งได้ค่ะราคาคุยกันได้เป็นกันเองค่ะ
ส่งได้ครับ อืม
เดี๋ยวต้องแยกให้โกดู
แยกครับ สิบสามตัวนะพี่น้องนะ มาดูกันครับมาดูกันครับ นี่ครับ นี่ กินเก่งด้วยนะพี่น้องนะกินเนี่ยก้มไม่ยอมเงยเลยเนี่ย
ค่ะ เลี้ยงง่าย บะมั่น
คุ้นดีด้วย
หูสั้นๆดีค่ะ
ครับ ไป เอาแล้วคู่นี้ที่ขายไปครับเท่าไหร่เอ่ย
คู่นี้ขายไปสี่หมื่นสี่ค่ะโก
สองหมื่นสองตัวละนี่
ค่ะตัวละสองหมื่นสองค่ะ ส่งฟรีเนี่ยค่ะ อยู่แถวตากเนี่ยค่ะ
เอาดูตัวอย่างนะ
ค่ะสวย
อยู่แถวไหนครับ
เออร้านยางอะค่ะ
อ้าวคู่นี้สี่หมื่นสี่ครับส่งฟรี
ค่ะ ส่งฟรีเลยค่ะ
ส่งฟรีถ่ายพยาธิไหมแทงสะพายไหมครับ
ถ่ายค่ะ เจาะค่ะ
ครับผม
ฟรีหมดค่ะโก
ฟรีทุกอย่างครับเสียแต่ค่าวัวอย่างเดียวนะคนซื้อ
ค่ะเสียตังค่าวัวอย่างเดียว
จ่ายค่าวัวอย่างเดียว
ไป
นี่ มาเลือกมาชมครับแดงเข้มๆสวยๆครับเบอร์โทรครับ
นี่สวยค่ะ สูงเมตรยี่สิบขึ้น ศูนย์แปดเก้า เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์เก้าสามเจ็ด ค่ะ
ครับผมอย่าลืมมาเลือกมาโทรหาเขานะครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ ค่ะ
เฟซบุ๊ก ก็เอื้องวัวหล่อครับผม
เปิดการขายไหม
วัวสวยปากน้ำโพมาแล้วครับเอาเปิดการขายหน่อย <laughs>
เปิดการขาย
จ้ากี่ตัวครับชุดนี้
ชุดนี้สิบสองตัวโก
ครับราคา
ตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย คู่ละสามหมื่นพัน
ครับผมนี่แจ้งรายละเอียดให้เรียบร้อยเลย
จ้า นี่ค่ะสิบ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้น่าจะอยู่ที่หกเดือน
หกเดือนขึ้นไปเนาะ
จ้า
นี่ครับ
เสมอเสมอ
เสมอกันดีครับผมสิบสองตัวยกโหลไปเลยพี่น้อง
แน่นแน่น
ยกโหลไปเลย ตัวเท่าๆกันเลยครับผม นี่
เนี่ยอึบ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 
มันคุ้นอ่ะมันไม่ค่อยไล่ไม่ค่อยมามันคุ้นดิ
จ้ะ
มันคุ้นครับ
ใช่
มันไม่ปาดเปรียว นี่
โหลหนึ่งพอดี
หนึ่งโหลครับ
จ้ะ
ยกไปเลยครับผมหมื่นห้าพันห้า
อ่าเดี๋ยวหนู ใช่จ้ะหมื่นห้าพันห้า
ต่อรองได้
โหลหนึ่งพอดี
มาต่อรองกันได้ครับผม อืม
อ่า
อืม มาชอบก็มาเลือกเอาครับมีบริการอะไรบ้างครับ
นี่ บริการก็มีใครต้องการแทงดั้งก็ได้
ครับ
แต่ฉีดยากับฉีดยา อันนี้ของต้องฉีดอยู่แล้วอะ
วัคซีนใช่ไหม
วัคซีนก็ตลาดนัดวังประจบโกตักมีให้แน่นอนค่ะ
ครับถ่ายพยาธิ
วัคซีน ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงเสริมเพิ่มเล็กน้อย
ครับได้ครับผมเป็นโปรโมชั่นนะครับอยู่ใกล้ก็ส่งได้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อยู่ไกลก็ว่าราคาค่ารถกัน
นั่นแหละ
มาสามล็อกนะครับทั้งหมดสามล็อก เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
อันนี้
หรือจะโทรสั่งวัวก็ได้วัวสวยวัวหล่อโทรสั่งได้เลยครับเจยุ้ยนะครับ
เมื่อวาน
นี่สร้างผลงานไปแล้วหลายเจ้า
อืม ชัว
เมื่อวานไปไหนยังไง
เมื่อวานนี้เขา ขายพ่องัวตามโกได้สองตัวเขาไปคัดอะ
อืม เขาไปคัดเอาพ่อวัวเนาะ
จ้ะไป
ไปที่ไหนเมื่อวาน
ที่มารวย
อ๋อ
เพราะแม่มานี่ไม่เจอ
ไม่ไปที่ไหนเอาไปที่ไหนแม่สอด
เอาไป บ้านเยเทืองอะไรนะ ทางดอนโกอ่ะ
อ๋อไปทางศรีสำโรงสุโขทัย
จ้ะ
มาชุดนี้
จ้ะมาชุดนี้ ชุดนี้ตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อย
กี่ตัวครับ
ชุดนี้มีหนึ่งสองสามสี่หกตัว
หกตัวครับผม
จ้ะ
ตัวละหมื่นเจ็ดพันห้าราคาร้องอยู่
ใช่จ้ะ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
มีหกตัว อันนี้ก็อายุแปดเดือนโก
วัวแปดเดือนครับผมล่ำล่ำเลยล่ำ
จ้ะ ขึ้นมาหน่อย
ล่ำจริง นี่แปดเดือนครับสูงประมาณ
สูงประมาณโอ้โหไม้เม็ด อันนี้มันเกินนะหยิบมาผิด
<laughs> หยิบมาผิดเอาไม่เป็นไร
หนูสูงร้อยหกสิบโก
เออเออเออ
ก็จะอยู่ที่ ประมาณราวนม
ครับผม
จ้ะ เนี่ยความสูง
ครับ คุณคุณเชื่องเชื่องครับไปแทงสะพายเลี้ยงครับผมแบบนี้โตไวมาแล้วมาชุดนี้ครับชุดต่อไป
นี่เลยจ้ะ ใช่จ้ะ มาชุดนี้ ชุดใหญ่สุด
ใหญ่สุดนะพี่น้องนะ
ใหญ่สุด ใหญ่สุดในที่นี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก <coughs> หกตัว มีขาวหนึ่งตัว
ขาวหนึ่งตัว
ชุดนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้สิบ สิบเดือนขึ้นโก
ครับ
นะ
ราคา
ชุดนี้ตัวละสองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นกับห้าร้อย
จ้ะอ่ะนี่
ต่อรองได้
มีหกชีวิต
ฝ่ายขายมารอท่านแล้วนะครับรอฝ่ายจัดซื้อครับฝ่ายจัดซื้อรีบมาเลยครับ
นี่ จ้ะ
แบบนี้ต้องมาซื้อครับย่นย่นหนาหนาๆ นี่ฝ่ายขายมารอแล้ว
มาเลย
สองหมื่นกับห้าร้อยคูณห้าเนาะ
หก
หกนะอ่าหกตัวครับผม
หกตัวจ้ะ พร้อมบริการทุกอย่าง
บริการทุกอย่างครับขอให้เพียงให้เสนอมาเท่านั้นแหละบริการได้หมดนะครับ
จ้ะ จ้ะ
โอเคครับผมนี่เป็นตัวผู้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวเมียกันนะครับ
จ้ะแก่
ครับผม ครับชุดตัวเมียสองตัวครับสวยๆนี่เลย คู่นี้สวยครับราคาครับ
คู่นี้สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันนะตัวละหมื่นเจ็ดนะพี่น้องนะหัวโล้น
จ้ะ
ครับ หนังดีครับตัวเมีย หนังเป็นตัวผู้เลยพี่น้อง ตัวนี้สวยพอได้นะพอได้แต่ตัวนี้ เนี่ยเป็นตัวผู้เลยยืนรอเป็นตัวผู้เลยแต่หางสั้นสักนิดนึงไม่เป็นไรหมื่นเจ็ดพันนะแบบนี้นะ สามหมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่พัน
โอ้โหตัวนี้หนังดีจัง ชอบติดต่อมาเลยครับเบอร์ทั้งเบอร์เสียโป้เบอร์เจยุ้ยได้เลยนะครับถ้าตัวเดียวเท่าไหร่ครับ
ถ้าตัวเดียวตัวนี้หมื่นแปด
ครับผม
ตัวนี้หมื่นหก
ครับผม
จ้ะ
มา
ก็
ชุดแก่ๆชุดแก่ติดไทย
แก่ วัน วันที่ว่าขายพ่องัว วันนี้เขาเขาอยากขายด้วยก็เลยเอากลับมากำแพงเพชร
ๆอืม
ตัวขายพ่องัวตัวนั้น
ครับครับ
ตัวละเก้าพันห้าไม่มีหมื่น
ไม่ถึงหมื่น <laughs> มาแล้ว
จ้ะ เนี่ย
ไม่ถึงหมื่นโอ้โห นี่ได้ของดีเลยพี่ลงทุนไว้ตัวแล้วไม่ถึงหมื่นนะครับเพราะมันโตแน่โอ๊ยติดไทยไทย ติดไทยมีเชื้อครับ
จ้ะ
เชื้อไทยบามันนะครับแบบนี้นะครับ
สี่ชีวิตนานๆทีจะมีงัวรูปร่างหน้าตาแบบนี้มาขาย
ครับนานๆจะมี ครับปกติวัวไม่ถึงหมื่นนี่จะเป็นพม่านะครับอันนี้วัวไทยแน่นอนโตด้วยครับสนใจมาดูครับ
อ้าว
สี่ตัวไปเลยพี่น้อง เลี้ยงเน้นกำไรไม่เน้นสวยเนี่ยแบบนี้เลยครับกำไรแน่นอนตัวละ เก้าพันห้าร้อย ต่อรองได้ด้วย
ได้ค่ะถ้าถ้าแยกไอ้ลายตัวเดียวเนี่ยแปดพันห้าตัว
ตัวเดียว แปดพันห้าร้อย เล็กสุดสีแปลกๆนี่นะ
จ้ะเล็กสุด ใช่จ้ะ
ครับผม มาสนใจมาหาเจยุ้ยกับเสียโป้นะครับ
ค่ะ
ของพี่ขวัญพี่ขวัญพิษณุโลก มีกี่ตัวครับพี่ชุด
ชุดเล็กนี่มีสี่ตัวครับ
ชุดสี่ตัวมีตัวไหนบ้างครับพี่
สี่ตัวร้องไว้ตัวคู่ละ
นี่แหละ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
อันนี้เลยใช่ไหม
ครับชุดนี้ครับเนี่ย
คู่ละสองหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับตัว
บอกแม่นตัวละนะ
เนี่ย
สีตัวเท่าไหร่
สี่ตัวก็ถ้ายกสี่ตัวก็คู่ละ
เท่าไหร่อะ
ก็เป็นทั้งเงินเท่าไหร่
เป็นเงินเท่าไหร่วะเนี่ยคูณกันเองเด้อสองหมื่นห้าพันห้าร้อยคูณสองก็ไป
คูณสี่คูณสี่ตัวครับ
<laughs> นี่นะสี่ตัวนะ นี่นะหนึ่งสองสามสี่นะ
ครับเนี่ย
คู่ละสองหมื่นห้าพันห้าร้อยมาจับคู่เอา
ตัวละสองตกตัวละหมื่นสองก็กว่าราคาร้องอยู่
เอา <coughs> ครับผมจับคู่ขาวคู่แดงอะไรก็ว่ากันไปหรือจะยกไปเลย
ครับ ครับ
ครับผม มาละคู่นี้ครับชุดนี้
เนี่ยชุดนี้มีสี่ตัว
นี่ก็สี่ตัวเหมือนกัน
สี่ตัวครับ สี่ตัวนี้ร้องไว้ตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับราคาร้องอยู่
หมื่นเจ็ดพันห้า
ครับ
<coughs> นี่ คู่ละสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับครับ
อืมนี่ตัวนี้มันย่นดีจังถ้าตัวนี้ตัวเดียวเท่าไหร่พี่
ครับ
นี่ตัวนี้ตัวเดียวเท่าไหร่
นัด ตัวเดียวก็ขายราคางั้นนะครับถ้าหลายตัวก็ลดมาอีกถ้ายกมันก็ลดมาจากราคาร้องอยู่ครับ
หมื่นเจ็ดพันห้า โอ้โห ครับผมถ้าตัวเดียวก็หมื่นเจ็ดพันห้าเหมือนกันร้องอยู่ต่อรองได้
ก็ไม่ลดไม่ลดอะไรถ้ายกก็ลดได้ครับ
ครับผมมาตัวเมีย
ตัวเมียมีสองตัวครับ
ครับนี่เป็นเล่หัวโล้น
ครับร้องไว้ตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับสามหมื่นห้าคู่นี้ครับ
หมื่น สามหมื่นห้าครับ
ครับ
มีเป็นบามอันนี้เป็นเป็นไทยใหญ่ใช่ไหมเนาะ
ไทยใหญ่
อันนี้เป็นเล่ครับอายุประมาณเท่าไหร่พี่ขวัญ
ประมาณสิบเดือนครับ
ครับแล้วอีกกี่เดือนจะผสมได้เนี่ย
ก็อีกประมาณ ห้าหกเดือนนี่แหละครับ
ครับประมาณอีกครึ่งปีผสมได้ นี่ตัวนี้ทรงดีนะหัวโล้น ครับผมชาเอชาโลเล่นะ แล้วก็เป็นไทยใหญ่นะตัวเมียครับ
ไทยใหญ่ตัวหนึ่ง
พี่ขวัญมีตัวเมียมานะครับคู่ละ
นะ คู่ละสามหมื่นห้าครับ
คู่สามหมื่นห้าพันต่อรองได้ไอตัวนี้จะปาดเปรียวสักหน่อยไอตัวนี้จะปาดเปรียวไอตัวนี้จะคุ้นดีไปไปดูรุ่นโตอีก
ครับ ครับ รุ่นโตก็มีสองรุ่น
ครับ
นะ นะ
มีสองรุ่น
ครับ เอ๊ะ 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 เอ๊ะเออ
มีรุ่นไหนบ้างพี่
มีรุ่นรุ่นเล็กรุ่นนี้มีเอา เกิด
นี่เล็กไหม
เนี่ยรุ่นนี้มีหกตัวครับ
หกตัวนะไอ
ครับ
อันนี้สี่ตัวใช่ไหม
สี่ครับก็อยู่ในนี้
สี่ยังเหลืออีกสอง
เหลือสองครับ
ลองเท่าไหร่พี่
ร้องตัวละหมื่นแปดครับ
หมื่นแปดพันหกตัว
ครับเนี่ย หกตัวครับ
หมื่นแปดพันคูณหกนะครับ
ชุดนี้ ครับ
ไม่ใช่หกตัวหมื่นแปดนะ
<laughs>
หมื่นแปดคูณหก
เนี่ยชุดชุดนี้มันจะมีแดงเต็มที่หนึ่งเนี่ย
ครับมีแดงเข้มๆมีใส่ขุมอยู่หนึ่งตัว แดงใส่ขุมตัวนี้มีด้วยนะอยู่ในชุดหมื่นแปดนะแดงใส่ขุมตัวนี้ ถ้าตัวนี้ตัวเดียวแล้วพี่
นะครับ
เนี่ย
ก็ราคาอย่างนั้นแหละครับขายมันแปดนะครับ
ครับ <laughs> แล้วชุดโตมีกี่ตัวพี่
เนี่ย คุณโตมีสี่ตัวครับ
สี่ตัวสี่ตัวโต
สี่สี่ตัวโต
นี่เนี่ยนะนี่นะ
สี่ตัวโต
นี่ไหมไอ้ลายนี่ไหม
ครับครับนี่ครับ
ไอ้ลาย
วุ่นจริงเลยวะ
วุ่นเออไม่เป็นไรไอ้เหลืองนั่นเลย
นี่ เออนี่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 
แล้วก็คอดำนู่น
ครับ
เท่าไหร่พี่
สี่ตัวร้องไว้ตัวห้าร้อยครับ สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นกับห้าร้อย
ครับชุดโต
สองหมื่นกับห้าร้อยราคาร้องนะพี่น้องนะ อันนี้อยู่ในชุดหมื่นแปด
ชุดชุดหมื่นแปดครับ
โอ้โห แดงเข้มเหลือเกิน
เนี่ย
มามามาใครสนใจมาหาพี่ขวัญเลยเบอร์โทรครับ
นี่ครับ เบอร์โทรศูนย์แปดสี่ แปดหนึ่งสี่สองสี่แปดสองครับ
ครับผม เพิ่มเติมด้วยวัวเข้าขุนหนึ่งตัวนะครับพิเศษให้ตัวนี้หนึ่งตัวตัวนี้เป็นชาโลเล่นะครับสายพันธุ์ดี
พิเศษจริงๆ
พิเศษครับผมขายไปแล้วเซนมุ้ยมาจากคีรีมาศสุโขทัยพันแท้กี่ซี่มุ้ย
ฟันแท้สี่ซี่
ครับฮะ สี่ซี่หรือครบแล้วแหกให้ดูชัดๆหน่อย
หกหกซี่
หกซี่ฟันแท้หกครับผม ปิดการขายไปแล้วนะครับในมุ้ยขายไปให้พี่น้องต่างประเทศเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพัน บาทถ้วนราคานี้นะครับ น้ำหนัก ให้พี่หนุ่มคำนวณประมาณเท่าไหร่
ต้องให้หวานเจี๊ยบคำนวณหน่อย
นี่มองแล้วมองแล้วเดี๋ยวพี่หนุ่ม พิจารณา เออ ห้าร้อยห้าสิบขึ้นประมาณ กะไว้ประมาณห้าร้อยห้าสิบขึ้นครับ ขายไปแล้ว สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ตูดดี
ตูดดีอะงัวเนี้ย
ท้ายดี แต่ขอบางพี่หนุ่มว่างั้น บั้นท้ายดี บั้นท้ายดีแต่คอบาง สี่หมื่นห้าพัน ครับไปแล้ว นี่เมื่อวานร้องห้าหมื่นวันนี้ขายสี่หมื่นห้า
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นครับผมเซียนมุ้ยนะครับ ราคาร้องเป็นเรื่องสมมุติของแพงทำให้ถูกได้
ได้อยู่ที่คนซื้อ
นี่ ครับผมฝากติดตามไว้ด้วยครับผมพี่น้องที่อยู่คีรีมาศใครอยากขายวัวโทรหาเซียนมุ้ยได้เลยเบอร์โทรมุ้ยเบอร์อะไร
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
สามเจ็ดสอง
ครับ
แปดศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผมใครที่อยากขายนะวัวตามบ้านนะโทรหามุ้ยได้เลยนะครับ
โทรทวงหนี้ไม่ต้องโทรนะครับ
เอา ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีมากครับ
ตูดตูดมันไม่แพ้ไอ้ตัวข้างนี้นะเนาะ อ่ะ ตูดมันไม่แพ้ตัวนี้เมื่อกี้นะ
พี่มุ้ยขายได้เท่าไหร่
ห้าหมื่น
ดีกว่าตัวนี้เยอะไหม
ดีมันใหญ่มันหกร้อยกว่าแล้ว มันเป็นคอแล้วแต่มันก็สุกตัว มันอ้วนว่ะ